สวัสดีครับนักเรียนสโตอิกทุกท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟัง เจ็ด ข้อคิดจากหนังสือนะฮะ Focus on What Matters นะฮะ มันเป็นหนังสือที่รวมภูมิปัญญานะครับของนักปรัชญาสโตอิกโบราณนะฮะ เอ่อผู้เขียนเนี่ยอ่านว่าไงวะ ดาเรียสเอ่อฟูน่าจะโฟโรนะประมาณนั้นนะอ่านไม่ น่าจะเป็น ผมก็ไป search หน้าตาเขานะเขาก็หน้าตาประมาณนี้นะฮะ ออกไปทางแขกเนาะไปทางแขกน่าจะน่า น่าจะเป็นดาเรียสโฟโรมันนะฮะ เขียนหนังสือหลายเล่มนะ เล่มเนี้ยผมเคยอ่านและชอบมากเลยครับ Winner เอ้ย Win Your Inner Inner Battle นะครับชนะเสียงในหัวนะฮะ แล้วก็ เขามีเว็บไซต์อ่ะหนังสือที่เขามีก็เป็น Do It Today นะฮะ Think Straight Focus on what matter what it takes to be free นะฮะ The Road to Better Habits นะฮะ เว็บไซต์เขาก็มีนะฮะ เว็บไซต์เขาเป็นเว็บนี้นะ ชื่อของเขาเลยครับนะ Darius Foro นะฮะ ถ้าอ่านไม่ผิดนะ ก็ไม่รู้ว่าอ่านจริงอ่านว่ายังไงนะฮะ ก็ เออ เนี่ย เล่มล่าสุดเขาเนี่ยนะ The Stoic Path to Wealth เขาเป็นนักลงทุนนี่นะ นักลงทุน วี ไอ นะถือลงทุนระยะยาวนะครับ เขาก็ประยุกต์ใช้ Stoic กับการลงทุนด้วยนะฮะ ผมก็อ่านบทความเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ มันก็ยัง มันไม่โดนจริตอะผมเลยไม่ได้เอามาทำเป็นคลิป เดี๋ยวลองดูแล้วกัน ถ้ามันมีน่าสนใจจะทำให้ดูแล้วกันอีกทีนะ ในเล่มนี้ก็เป็นหนังสือที่รวบรวมนะครับ ภูมิปัญญาของนักปรัชญาสโตอิกโบราณนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เซเนกานะครับ เอพิกเตตัส และมาคัสออเรเลียสนะครับ ผู้เขียนได้กลั่นกรองหลักการนะครับ ที่มัน อยู่เหนือกาลเวลาเนาะ แล้วก็เป็นคำแนะนำนะครับ สำหรับ วิธีการครับ เอาชนะความท้าทายยุคใหม่ สโตอิกนี่ก็ work นะสำหรับยุคสมัยนี้ เออกลายว่ามัน มันกลับมา นำทางครับ ผู้คนให้ ฟันฝ่าช่วงเวลาที่ ยากลำบากได้นะฮะ ในเล่มนี้เขาก็ เอาแนวคิดหลักสโตอิกไม่ว่าจะเป็นความยืดหยุ่นนะฮะ การมีสติ การแสวงหาคุณธรรมนะครับ แล้วก็ ผ่านชุดจดหมายที่กระตุ้นความคิดนะฮะ มันมีอยู่เจ็ดเรื่องด้วยกันนะที่ที่น่าสนใจนะ คือ Focus on what matter ก็แปลว่าโฟกัสในสิ่งที่ สำคัญนะครับเล่มนี้ก็จะให้เหมือนกับว่าเป็นเหมือนกับข้อคิดเตือนใจนะเหมาะสำหรับการอ่านก่อนนอนนะฮะ บ้านเราไม่รู้ว่ามีแปลหรือเปล่านะเล่มนี้ไม่น่าจะมีเนาะสโตอิกก็บ้านเราก็มี มีหนังสือเกี่ยวกับ ปรัชญานี้มาอยู่บ้างนะ ล่าสุดก็สามร้อยหกสิบห้านะ ก็ก็มีเช่นกันนะแต่ว่า ก็ยังคงไม่ค่อยแพร่หลายเท่าไหร่นะครับ มันมาเจ็ดมาดูเจ็ดข้อคิดจากเล่มนี้แล้วกันนะมีอะไรบ้างหนึ่งคือ ยอมรับความเป็นมันไตของคุณเอาเนี่ยนี่ผมใช้ Google Translate แปลนะมันจะมี บทความที่เขาสรุปนะฮะเจ็ด เจ็ด บทเรียนที่ทรงพลังจากเล่มนี้นะ ยอมรับ ความตายของคุณครับมันไตคือความตายนะเรียกว่า เมเมนโตโมรินะฮะ สองคือโฟกัสไปที่ขอบเขตการควบคุมของคุณครับก็เหมือนชื่อปกนะฮะชื่อเล่มนะ สามเลือกค่านิยมคุณฮะ สี่เปลี่ยนอุปสรรคให้เป็นโอกาส ห้าฝึกความกตัญญูครับ หกอยู่กับปัจจุบันขณะแล้วก็เจ็ดมีส่วนร่วมในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ต่อคุณเองฮะนี่เป็น เจ็ดบทเรียนครับที่ อ่านแล้วก็ได้ข้อคิดจากเล่มนี้นะครับมาดู ดีเทลนะว่า Memento Mori ครับข้อแรกคือยอมรับความเป็นมันไตของคุณฮะ Memento Mori เนี่ยก็ ใคร่ครวญถึงความตายตัวเองครับ อาจจะฟังดูแบบหดหู่นะ แต่จริงๆผมเพิ่งเออผมเพิ่งมามารับรู้ว่าความจริงอ่ะ วัฒนธรรมนะครับความเชื่อของมนุษย์เนี่ย เพิ่งมาเปลี่ยนนะครับในการมองความตายเป็นเรื่องแย่เนี่ยไม่นานนี้เองนะ แต่ก่อนเนี่ย มันจะเป็นตอนก่อนที่ศาสนาจะมานะศาสนายุคใหม่นะคือศาสนาจะมีสองชุดคือ ศาสนาแรกเป็นศาสนาผีฮะที่เรา คิดว่ามนุษย์เนี่ย ตายไปแล้วก็ไม่ได้เกิดใหม่หรอก ก็จะกลายเป็นวิญญาณแล้วก็วนเวียนอยู่ในโลกนี้เหมือนกันครับคอยที่จะ รอเวลาเกิดใหม่หรืออะไรก็ตามที่จะวนเวียนวนเวียนอยู่ในเนี่ยใช้ชีวิตไปนะอีกอีกโลกหนึ่งมิติหนึ่งนะ ความตายในในมุมมองของศาสนาผีคือมันเป็นเรื่องที่ ที่รื่นเริงครับเรื่องรื่นเริงแล้วก็เรื่องที่ ควรแบบคือความตายกับการเกิดเนี่ยมันเป็นสิ่งคู่กันนะเกิดก็มีการเฉลิมฉลอง ตายก็ จริงๆความความตายเนี่ยมัน มันก็ มีสองสองชุดนะคือชุดของคนที่เป็นคนที่มี คนที่มีศักดิ์มีสีอ่ะ มีมีมีฐานะดีอ่ะ จะทำให้มันเป็นเรื่องที่มันรื่นเริงแต่คนตายคนทั่วไปก็เป็นเรื่องปกติฮะก็เดี๋ยวนะ ว่ากันไป อาจจะปล่อยให้แร้งกากินก็ตามไปก็ฝังอะไรตาม ตามตามวิถีไปก็ตามแต่ว่า เมื่อ เมื่อมีวัฒนธรรมเกี่ยวกับศาสนายุคใหม่เข้ามาครับไม่ว่าจะเป็นศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามนะครับ ศาสนาพุทธ ต่างๆนานานะเข้ามาก็ทำให้โดยเฉพาะฝรั่งนะ เขาก็มีมุมมองเกี่ยวกับความตายในของความความโศกเศร้าความเสียใจนะเนี่ยทำให้เรามองความตายในแง่ที่ลบไปนะฮะ แต่ว่าเมเมโตโมริเนี่ยก็สโตอิกนะมันก็จะมีช่วงเวลาที่เขา กำเนิดมาก็ ก่อนคริสตกาลนะฮะก่อนคริสตกาลหลังพุทธ เขาก็จะมีชุดความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่ ที่แตกต่างนะเขาบอกว่า จริงๆอ่ะเราเรื่องความตายไม่ได้หรอกนะฮะตีกรอบใหม่ซะ ว่าชีวิตเราก็อย่างนี้แหละมันไม่เที่ยงครับถ้าเรามองว่าชีวิตเราไม่เที่ยง ยังไงซะ ไม่กี่วันไม่กี่ปีแล้วก็ตายละตอนนั้น แต่ลำดับความสำคัญซะว่าอะไร สำคัญที่สุดของเรา แล้วก็โฟกัส มุ่งหน้า ไปยังการทำสิ่งนั้นให้บรรลุหรือทำให้ดีที่สุดครับ สิ่งอื่นที่มันนอกเหนือแตกต่างจากนั้นไปก็กลายเป็น noise ฮะเสียงรบกวนครับ แล้วก็พยายามไม่อยาก ปล่อยวางไปหรือ ละเอาไว้ไม่ให้ความสำคัญมันฮะนี่สำคัญนะคือข้อแรกคือ ถ้าคุณยอมรับว่ายังไงซะเราต้องตายเนี่ย มันทำให้คุณนั้นเลือกว่าอะไร คือสิ่งที่เราควรโฟกัสนะฮะ ข้อสองครับ สิ่งที่เราควรโฟกัสที่สองคือโฟกัสที่ขอบเขตการควบคุมคุณนะคือว่าสโตอิกเนี่ย จะเน้นย้ำว่าโลกนี้มันก็มีสิ่งที่เราควบคุมได้กับไม่ได้นะ สิ่งที่เราควรโฟกัสคือโฟกัสในสิ่งที่การควบคุมครับอะไรก็ตามที่เราควบคุมได้โฟกัสสิ่งนั้น อะไรก็ตามที่ขึ้นอยู่คุณโฟกัสสิ่งนั้น สิ่งไหนก็ตามที่อยู่นอกเหนือจากนั้น อะไรก็ตามที่เราควบคุมไม่ได้ก็ปล่อยวางไป แล้วก็ถ้ามันมากระทบคุณคุณก็ อ้าแขนรับ มันมีคำหนึ่งที่ผมชอบมากคือว่า ไม่ว่าชีวิตจะ จ่ายไพ่อะไรไหมคุณ เล่นให้ดีที่สุดฮะ เพราะว่าชีวิตนั้น หรือปัจจัยภายนอกนั้นเราคุมไม่ได้ไง อะไรก็ตามที่เราคุมไม่ได้แล้วมันมากระทบเราเราก็ต้อง รับมือแล้วก็เล่นเกมให้ดีที่สุดนะฮะเพราะว่าเราคุมไม่ได้แต่เราก็ตามที่เราคุมได้ไม่ว่าจะเป็นความคิด พฤติกรรมปฏิกิริยาเนี่ย เรา สามารถที่จะทำให้ดีสุดโฟกัสทำให้ดีสุดได้ครับนะฮะ การโฟกัสที่สามคือค่านิยมนะครับ เลือกค่านิยมครับเพราะว่าค่านิยมเนี่ยมันเป็น มันมันเป็นเหมือนตัวตัวการนะที่จะทำให้เรามันเป็นเหมือนเลนนะเลนเลนเลนแว่นตาที่เรามอง มองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคือมนุษย์เราไม่ได้มองเหตุการณ์ต่างๆนานานะในแบบความเป็นจริงนะแต่เราจะมองผ่านอะไรครับผ่านค่านิยม ผ่านความเชื่อ ผ่านคุณค่าที่เราให้กับสิ่งนั้นครับไม่ว่าจะเป็น เราถูกสั่งสอนมาเราอ่านหนังสือเราฟังมาก็ตามครับแล้วเรา เรา engagement มันเราเราเราน้อมน้อมรับมันว่ามันมันดีไว้เนี่ยค่านิยมไม่ดีนะเอามาใช้และเอามาตอบสนองครับดังนั้นเนี่ย ต้องเลือกครับ ถ้าคุณ อยากจะนะฮะอยากจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยากจะราบรื่นโดยเฉพาะเรื่องราวของ เสียงต่างที่มากระทบให้คุณเกิดความขุ่นมัวความทุกข์ใจเนี่ยลองถามตัวเองว่าเอ๊ะค่านิยมที่เราให้กับสิ่งนั้นมัน มันผิดหรือเปล่าเปลี่ยนใหม่ได้ไหมหาอะไรที่มันทำให้เรามองอะไรเป็นบวกพลิกเป็นบวกได้หรือเปล่าถ้าทำได้จะดีครับที่สำคัญค่านิยมเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะเน้นย้ำเรื่องราวของความยากลำบากนะฮะ ให้มองครับว่าเอ้ยเนี่ย ความยากลำบากนั้น มันช่วยเราได้นะ มันก็ รีเลทไปข้อสี่คือ อุปสรรคความยากลำบากนั้นอย่ามองว่ามันเป็นสิ่งที่ ไร้ค่าเป็นสิ่งที่เลวนะครับแต่ว่า ความยากลำบากนั้น มันช่วยเราครับ เติบโตนะเป็นโอกาสในการเติบโตและฟื้นตัวครับนะ ให้เปลี่ยนครับเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนค่านิยมที่เราให้กับความยากลำบากนั้นเป็นโอกาสนะครับในการฝึกฝน character เรานะให้มันเติบโตแข็งแกร่งขึ้นพัฒนาทักษะแล้วก็ เพิ่มความเข้าใจโลกให้ดีขึ้นที่สำคัญบอกว่านะ ความยากลำบากนั้น เป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ดังนั้นต้องน้อมรับมันครับเหมือนกับชีวิตแจกไพ่อะไรมาเนี่ย เล่นไพ่มันให้ดีสุดครับนะ ด้วยการที่ ทำไงก็ได้ครับ ให้เป็นไพ่ที่ดีขึ้นนะฮะ ความยากลำบากเช่นกันนะครับคนทั่วไปเนี่ย ไม่ชอบครับพอไม่ชอบก็ เล่นในแบบที่ ขอพิธีหรือไม่ก็โทษครับเอาแต่โทษนะโทษโชคชะตาแต่ว่า ไม่ไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองทำได้เลยนั้นก็เป็นปัญหาแล้วก็แพ้ไปแล้วคุณเปลี่ยนนะว่าเอ้ยอุปสรรคเนี่ย มายังไงก็ตามครับแต่ฉันจะได้ดีสุดเนี่ยผมว่าคุณจะกลายเป็นคนส่วนน้อยที่ได้ประโยชน์นะครับจากอุปสรรคนั้นนะครับ ต่อมาข้อห้าครับฝึกความกตัญญูครับนะคือ ละทิ้งความคิดเชิงลบครับ เห็นคุณค่าในสิ่งดีชีวิตครับคือทั้งเรื่องเล็กเรื่องใหญ่นะครับ พยายามครับ หาเรื่องที่จะพอใจกับมันครับแล้วก็ ทำให้ เรานั้น หายผลนะครับในการขอบคุณนะครับ การขอบคุณเนี่ยมันช่วยเราปล่อยวางความอิจฉานะครับ ความขุ่นเคืองและอารมณ์เชิงลบอื่นๆได้นะครับ คือการฝึกความขอบคุณเนี่ยมันทำให้ มุมมองนะอารมณ์เราเนี่ยเปลี่ยนพลิกนะครับจากที่เรา สมมุตินะถ้าเรามอง เหตุการณ์เนี่ยเป็นเรื่องลบเนี่ยคุณไม่ขอบคุณนะคุณก็จะทุกข์ คุณจะขุ่นมัวอารมณ์เชิงลบมาแล้วแต่ถ้าคุณขอบคุณเนี่ยพลิกนะ พลิกเป็นบวกเลยครับมันจะทำให้คุณเกิดความพอใจนะฮะพอใจแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยอารมณ์ดีขึ้นนะครับสถานการณ์บวกเลยนะฮะ ข้อหกครับ อยู่กับปัจจุบันขณะครับอยู่กับปัจจุบันนะครับคือ แท้จริงนะฮะสโตอิกบอกเราว่าอดีตจบแล้ว อนาคตไม่รู้ครับไม่แน่นอนนะฮะดังนั้นเนี่ย ชีวิตเรา มีอยู่เพียงแค่ปัจจุบันครับชีวิตเรามีช่วงเวลาเดียวคือปัจจุบันนะครับดังนั้นเนี่ย ฝึกสติครับ คุณดาเรียบอกว่าฝึกสตินะ สงบสติอารมณ์ครับมีส่วนร่วม อย่างเต็มที่กับปัจจุบันเนี่ยฮะ ซึ่งพวกนี้แหละทำให้เรามีความสงบชัดเจนครับแล้วก็ ซาบซึ้งต่อความสุขที่เรียบง่ายเราได้นะครับสุดท้ายคือ มีส่วนร่วมกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ตัวเองครับ นั่นคืออะไรครับมันก็คือ ครอบครัวครับนะฮะชุมชน งานครับหรือ สาเหตุที่ทำให้คุณเชื่อครับ ความรู้สึกเชื่อมโยงเนี่ยทำให้เรามีความหมายครับและก็เติมเต็มไอ้ข้อนี้มันก็ มันก็คล้ายกับชาวพุทธเรานะครับนะเชื่อมโยงกับสิ่งที่ใหญ่ตัวเองก็ พระนะฮะใช่ไหมพระตักบาตรทำบุญนี่ฮะนี่แหละครับเชื่อมโยงสิ่งที่ใหญ่ตัวเองครับมันทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเออเนี่ย วันนี้มีความหมายนะแล้วก็เติมเต็มนะฮะ ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจสำหรับเล่มนี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ